คือ
สวัสดีทุกคนด้วยนะกันนะครับผมก็ในคลิปนี้พบกับผมใน GOD XV นะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับพบเรานะครับพบมาอยู่กันในเกมทุยไม่ใช่เกมวันนี้จะคือเพื่อนผมขอมานะครับ ก็จะมาสอนสร้างปกคลิปนะครับผมก่อนอื่น ถ้าคุณจะไม่ปกคลิปก็คุณก็เข้าไปในมีเดี๋ยวผมทุยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์
ก็อย่าไปเปิดล่ะ เกิดอะไรขึ้นมาเดี๋ยวจะหาว่าเราไม่เตือน
เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แอปอันนี้ไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับ ก็
แสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตามแล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ
โหลดเอานี่แล้วก็ ทุยแล้วก็ต้องใช้แอปดีด้วยนะฮะ โอเค ไปก่อนอื่นให้กดเข้า M F I M I I โอ้ยไม่อ่านไม่แล้ว โอเคทุกคนแป๊บนึงนะครับ อ่ะนี่คือให้คุณกดเข้าไป
ทดสอบความฉลาดของ เอไอ
ให้คุณกดเข้าไปที่ YouTube ครับ อ่ะ อ่า สมมติผมจะเอาอันนี้แล้วกันนะครับ ไปปกคลิปนะครับ ใส่เข้าไป จึ๊บ กดจึ๊บ ปรับก่อนนะครับ ไม่งั้นภาพมันจะเป็นประมาณนั้น อ่ะ สมมตินะ อ่า ผมจะสอน อ่าทำอย่างนี้กันนะครับ สอน ทำ ปกคลิป อ่ะ นี่ประมาณนี้นะครับ อ่ะ กดถูกปะ อ่ะ พอคุณกดถูกแล้วใช่ไหม เจ พี เอส นะ ไม่รู้ พี เอส จริงหรือเปล่านะ พี เอส เราอยู่โอเคแหละ เนี่ย พี เอส เนี่ย ไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมที่น่ารัก
ไป กด บันทึกไปก่อนเลยนะครับ
วายหนึ่งสามเดิมนะครับนะ
บันทึกไปนะครับโอ้ย
ถึงเกม ของ Free Fire นะครับคุณผู้ชม
ใครจะเข้าแคนถ้ามีบัตรสังห้องก็มาได้นี่ครับ
ครับผม
โอเคผมบันทึกไปแล้วใช่ไหม
ที่จะไปชมคลิปครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
พอ โปรแกรมมันหาย
subscribe
เอ้า
ใจผมด้วยนะครับขอคนละหนึ่งไลค์แล้วก็หนึ่งติดตามนะครับ
<laughs> โปรแกรมอาจหาย
เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ
เอ้า โปรแกรมมันหาย
เดี๋ยวล่ะเราไป
อ้าว อ้าวเฮ้ย
ไม่จะหาแค่ไหน
อ้าว
ไปลุยกันเลยครับผม
อ้าวแป๊บนึงทุกคน
น้องไม่สุด
โอ้โหทุกคน แล้วโปรแกรมอัดกูเอง <laughs> โอ้ย เอาให้กดเข้าแอปนี้ต่อนะครับผม กดเข้าไป คุยเบียวงูมันเล็กเข้ามา อ่าเอาคลิปใหม่เลยกันนะคลิปล่าสุด ก็ไอห้าคอมเมนต์นี่พอคอมเมนต์เองนะ อ่ะ แล้วก็เข้าไปที่ เดี๋ยวเดี๋ยวพอเดินต่อที่เดี๋ยว อ่ะ สมมติมาแบบนี้แล้วคนหาวิดีโอไม่เจอคุณก็เข้าไปที่วิดีโอนะครับ เนี่ย ก็ขอขอตรงนี้ปุ๊บ เอา กดปุ๊บปุ๊บแบบนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่วิดีโอ แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้สิครับผมก็
ดูชุดตัวเองด้วย
อ่า เอา เนี่ยครับผม คือมันไม่ใช่ชุด อ่า เคนโดอะไรนั่นนะ คือมันเป็นชุดนินจานะ อ่ะให้คุณกดตรงนี้
ชุดตัวเองด้วย
อ่าคุณกดตรงนี้นะครับ
อ๋อคือผู้หญิงเขาด่าเมื่อกี้เรียกว่าเสื้อดำหนักใจ
กดตามผมเลยก็ได้นะครับ อ่ะ แล้วคุณก็เอาไอ้ปกคลิปที่คุณเพิ่งทำมาเมื่อกี้
เลยบอกดูชุดตัวเอง
อ่ะ ใส่แล้วคุณก็กดเลือกไป
ฟรีไฟ ห้าจี
เลือก อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม เสร็จแล้ว
จีก็เริ่มลดลงมาหน่อย สามที
เสร็จแล้วคุณก็
กระตุกบ้างเล็กน้อย โอ้โหกี่ครั้งเลย
คุณก็นะครับกดบันทึกแต่ว่าโอเคมาสอนแค่นี้นะครับ
พี่ดอกเล่นไม่ได้เลย
โอเคครับผมก็คลิปนี้ไม่มีคลิปจะลงนั่นแหละประเด็นเลยมาสอนนะครับพอดีเพื่อนผมมาขอมาพอดีก็ เนี่ยมีเกมแค่เนี้ยเดี๋ยวให้รีวิวอะไรก็ เม้นนะครับมา โอเค สายท้ายคลิปอ่ะเดี๋ยวผมสอนสายท้ายคลิปกับเข้า Google นะครับ
เขาใจดีเขายิงปืนอยู่ให้ จบแล้ว เพื่อนก็ใจดีเกินนะช่วยยิงปืนอยู่เลือดให้เฮ้ย
โอเคครับ
Free Fire จับใหม่เหรอทุกคน
คุณเข้า Google นะครับปุ๊บ
เฮ้ย
ให้คุณกดเข้าไปที่ช่องค้นหานะครับว่า แล้วคุณก็พิมพ์คำว่า
ปั๊มยาลง
YouTube นะครับผม จึ๊บ
ทำไม่ได้แล้ว ปั๊บ
กดไปนะครับ
สิ่งที่เปลี่ยนไปเหรอ
โอเคครับผมทุกคน
ถ้าวิ่งถือมีด
แป๊บนึงนะครับอ่ะให้คุณจุด
กัน เรา
C O M นะครับ อ่ะ ไป ก็อันนี้จะให้ทิ้งลิงก์ไว้ให้ไหม เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็ได้นะครับ
อายุไม่โอเค <laughs> เล่นอยู่กับอายุโอเค ไม่ผู้หญิงเล่นเลย
โอเคครับทุกคน
โอ้โห นี่มันน้องสาวอายุโอเควะ
โอเคครับทุกคน
คอมโรงเรียนทำไมไวจังวะ
โอเคทุกคน
ทำไมคอมโรงเรียนเล่นแบบไม่กระตุก
พอเด้งขึ้นมาหน้านี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไอ้ YouTube อันนี้ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ อ่ะแล้วคุณก็กดเข้าไปที่โลโก้ช่องของคุณ
หัว หัวอะไร
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
อ๋อ
อ่ะแล้วคุณกดเข้าไปที่ช่องของคุณ
แค่นี้ แต่งตัวออกนอกบ้านเหมือนดาราที่นอนยังกำลังหมา
แล้วคุณก็ ปรับแต่งช่องตรงนี้นะครับ อันนี้คือที่ใส่วิดีโอท้ายคลิปนะครับผม
อย่าทำนะ
นะครับ ปุ๊บ อ่ะ
คุณพ่ออย่าทำนะ
ประมาณนี้ นะครับแป๊บนึงนะฮะ
อายุโอเคนี่อะไร
แล้วก็กดตรงนี้นะครับข้างล่าง ปุ๊บ
ยังไง
ก็เข้าไป
ไอ้วอนั่งตั้งโอ้โห อายุคงไม่โอเคแล้วอย่างเงี้ย นางบอกพี่ดำกินใจมากคืออะไรทุกคน
โอเคครับผม รอก่อนแล้วกันนะครับอ่ะพอมาแบบนี้ ช้ามากเลยรอก่อน พอมาแบบนี้ใช่ไหมทุกคนก็ให้กดเข้าไปในวิดีโอนะครับปุ๊บ
รักนะครับ ต้องตอบไม่รัก
ก็กดรูปดินสอตรงนี้นะครับปุ๊บ
รักเราไหมรักที่สุด
อ่า
ต้องบอกไม่รักดิ พี่ดำกินใจมาก โอ้ยขำจะทำคลิป รัก
โอเคทุกคนถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยแล้วก็กดไปที่รูปวิดีโอตรงเนี้ยครับอืมโอ้ย โทรศัพท์ตรงนี้แตกนะฮะ เราไป นะครับ
ก็มาชูชูชู
รอโหลดก่อนกันนะครับ อ่ะแล้วคุณก็ กดบวกตรงนี้นะครับแล้วคุณก็กดขึ้นไปที่วิดีโอปุ๊บ อ่าแบบนี้นะครับผม
ผู้เล่นที่โง่
อ่ะนี่ครับแล้วคุณก็เลือกเลือกเลือกใส่ไปเลยอ่ะพอใส่ไปแล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นอินเสิร์ตให้ดูว่ามันเป็นประมาณไหนไม่ขึ้นหรอกเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยอ่ะอ่ะสมมติผมก็บันทึกไปแล้วใช่ไหมอ่ะบันทึก พอคุณออกเพลินพอคุณไปดูคลิปนะครับผม มันก็จะขึ้นอ่า
คือสีหอดยามแล้วล่ะ
มันก็จะขึ้นแบบว่า อ่า อ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ปึ๊บ ถามว่าในมือถือเป็นไหมเป็นได้นะครับเพราะอันนี้ผมก็เลยมือถือนะครับ
จบแล้ว จบแล้ว
ก็จะไกลๆหน่อยนะครับ ขอเสียงแบบนะครับ <laughs> เสียงดังนะครับมา
ไม่ได้
ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวกอก่อน
เข้า พี เอส ได้ไหม
กดฉากจบก่อนนะครับ ก็เข้ามาที่ฉากจบอ่ะนี่เห็นไหม มันก็จะมีขึ้นมาแบบนี้นะครับ
นายคือคนที่กำลังตามหาตัวอยู่ติดต่อ
อะไร โอเคทุกคน
ไอชาบู
อืมเดี๋ยวเปิดให้ดู เปิดให้ดูนะครับ ทุกคนครับ ก็คลิปนี้ที่ผม พิมพ์ถามท้ายคลิป คือแบบว่า ถามว่าจะซื้อคีย์บอร์ดดีไหมครับผมคีย์บอร์ดมือเดียวนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวก็ ประมาณนั้นนะครับนี่ครับมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะฮะ นี่ครับ เป็นไงครับ โอเค โอเคครับ โอเคครับทุกคน
ยังไงครับ
โอเคนี่ครับผมใครอยากอ่านก็ใช้วิธีตามผมเมื่อกี้นะฮะนี่ อ่านเลยครับทุกคนครับผมมีคำถามครับ ผมจะเก็บเงินซื้อคีย์บอร์ดดีไหมนะครับ คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ นะครับ
รักรวยๆผมไม่เอา
โอเคทุกคน โอเคทุกคน ก็ประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ ก็ไม่มีอะไรมาก ไปแล้วครับบ๊ายบายตอบแทนเพื่อนแป๊บบ๊ายบาย
I cannot breathe through toxic skies. You pollute me with your lies. Thought I'd die along with my sense of time, and I'm not alright. Feel trapped in my mind, I can't escape even.